ประมาณ16 ปีที่แล้วอ่ะ เลี้ยงบนดาดฟ้าที่กิ่งเพชรมาก่อนใช่ไหมคะแล้วมันก็เริ่มมีมากขึ้นอย่าง green cheek เลี้ยงที่นู่นมาก่อนเลี้ยงบนดาดฟ้ามาก่อนแล้วก็เลยย้ายเอามาอยู่นี่มาเอ้ยมันเริ่มเยอะแล้วเรามาหาทำฟาร์มให้เขาอยู่ดีกว่าทำมาหาที่ให้เขาอยู่ ก็เลยมาดูที่ตรงเนี้ยที่แรกเลย คิดว่าหนึ่งไม่ให้เสียงไปรบกวนใครแล้วก็บรรยากาศได้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ไม่มีที่แบบไม่ได้เลือกที่ไหนเลยมาดูที่นี่ปุ๊บก็ที่นี่แหละใช่เลยที่เราจะเอานกมาเลี้ยงก็ไม่รู้คิดอะไรกันนะไม่ได้ไปดูเปรียบเทียบว่าตรงนั้นตรงนี้ดีกว่าไหมอะไรเงี้ยไม่เลยนะมาเห็นที่นี่ที่แรกแล้วก็บอกใช่เลยใช่แต่มันไม่มีต้นไม้สักต้นนะมันเป็นที่นาเดิมๆที่นาต้นไม้ต้นเดียวก็ไม่มี เขาจัดสรรที่ไงแล้วเราก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยมาดูแล้วชอบมาเรื่องของเรื่องคือเห็นนกธรรมชาติ มาแล้วเห็นพวกนกที่มันมาลงบนนาแล้วก็เลยบอกนี่แหละใช่เลยที่ที่เราจะเอานกเรามาอยู่ คือนกมาก่อนแต่ลิงอ่ะเราต้องเลี้ยงเองไงคือไปไหนก็ไปด้วยกันอย่างเงี้ยย้ายมาก็มาค่อยมาพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราให้คนเลี้ยงเลี้ยงไม่ได้เพราะว่ามันรายละเอียดมันเยอะกว่านก เพราะว่ามันต้องทำอาหารนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เลย ต้องเลี้ยงเอง ขอพี่ชาติหนึ่งตัวแล้วที่เหลือๆมันก็ตามมาเป็นพี่ชาติเอามา <laughs> คือนี่จะเป็นฝ่ายเริ่มต้นขอพี่ชาติเลี้ยงก่อนตัวหนึ่ง แล้วนอกนั้นก็เป็นพี่ชาติซื้อหมดเลย เหมือนทุกอย่างอ่ะอย่างเหมือนสุนัขเนี้ยขอหนึ่งตัวแล้วที่เหลือพี่ชาติเอามาอีกเป็นไม่รู้กี่สิบตัวอะไรเงี้ยตอนก็เต็มบ้านไปหมดอะไรเงี้ยเหมือนนกเนี้ยแล้วขอบอกเอาเชื่องมาเลี้ยงหนึ่งตัวเลี้ยงตัวแรกก็คือบูโก พอป้อนพอเริ่มนั่นหน่อยแกก็ไปเอากรีนวิงมาให้เราเลี้ยงอีก พอป้อนสมมติป้อนไม่รอดมีเกิดอุบิเหตุเพราะเราไม่เคยป้อนกรีนวิงแล้วเสียไปเงี้ย แกก็เอาใหม่อีก ซื้อให้เราเลี้ยงอีกเราก็กลัวมากเลยนะแต่ก็อ่ะก็ป้อนจนรอดมาได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มเนี่ยพอทีนี้แกก็ช็อปนกแหลกลาน แล้วมีเพื่อนชวนจังเลยใครอยากแบบ ขายนกหรืออะไรเงี้ยก็มาหาแกแล้วแบบพาไปช็อปนก วันๆนี้ช็อปนกกันสนุกสนานเลย ก่อนที่จะเลี้ยงมาคอพวกนี้แกเลี้ยงอยู่ที่ แกจะมีบ้านอีกที่หนึ่งอยู่แถวอโศกอ่ะ แกเลี้ยงพวก เลิฟเบิร์ดเหรอตอนนั้นที่แบบสีแปลกๆใช่ใช่ใช่
ยุคนั้นระเบิดดัง
แกเลี้ยงเลิฟเบิร์ดอยู่หลายคู่อยู่ตอนนั้นค่ะก็เลี้ยงไอ้สีอะไรนะที่เขาเรียก mauve หรืออะไร
ๆครับ
นั่นอ่ะ
สีม่วงหรือเมิร์ฟ
นั่นแหละประมาณนั้นแล้วก็เลิกเลี้ยงไปค่ะแล้วก็มาเริ่มต้นไอ้พวกนกอย่างเงี้ยนกมะคออะไรอย่างเงี้ย
ครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นนกใหญ่ๆเริ่มจากนกเล็กแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นนกใหญ่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วพอเลี้ยงมันเชื่องเชื่องอ่ะ
ครับ
ก็ปล่อยบินมาเกาะมาอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็เอาเริ่มทีนี้เริ่มอยากให้มันเป็นแบบนี้แหละ เริ่มสนุกสนานละ <laughs> ก็เริ่มไปหาแหล่งซื้ออย่างเงี้ยก็ไปรู้จักกับกลุ่มพวกเฮียขาวไงนั่นแหละก็เป็นที่มาของการช็อปนกแหลกลาน golden conure กับอเมซอน ก็พอได้นิดหน่อย <laughs> มัน ไม่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ ประมาณ60-70คู่ได้ประมาณนี้ ไม่ครบค่ะไม่ครบแต่ก็หลายสายพันธุ์อยู่แต่ก็ไม่ครบค่ะ ก็ไปได้เรื่อยๆค่ะไปได้เรื่อยๆไม่หวือหวาแบบมันไม่ตกวูบวาบอะไรแบบเหมือนสัตว์บางชนิดอะไรเงี้ยที่แบบเวลาตกแรงๆอะไรเงี้ยมันก็ไปของมันได้เรื่อยๆ ส่วนใหญ่จะเป็นพ่อค้าค่ะเพราะว่าเราขี้เกียจไป
ไม่อยากจะ
คุยกับลูกค้าโดยตรงอ่ะเพราะว่าบางทีมันจุกจิกต่อเนื่องเยอะๆเราไม่มีเวลาคุยค่ะเราก็เลยอาจจบที่พ่อค้าดีกว่าแล้วให้เขาคุยกับพ่อค้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเมื่อก่อนเราเคยขายตรงกับลูกค้าแล้วเขาก็จะแบบเดี๋ยวมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะปัญหาถามให้เราเยอะเราก็บางทีเรายุ่งๆแล้วเราก็ไม่มีเวลาใช่ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลา
มานั่งตอบคำถามอะไรมาก ค่ะ มีหงส์ดำหงส์ขาวแล้วก็หงส์ขาวคอดำอย่างละคู่อะค่ะก็เห็นภาษามันว่างๆก็อยากเอาอะไรมาลอยให้มันดูมีชีวิตชีวาบ้าง <laughs> ก็เลยดูแล้วมันก็มีเพลิดเพลินดีเพราะว่าเดิมๆมันมีแต่ปลาแล้วมันไม่เคยโผล่ขึ้นมาให้เราเห็นใช่ไหมเราก็เลยว่า แต่ตอนแรกอะไม่กล้าเลี้ยงเพราะว่ากลัวหมากัดเพราะประเด็นเราคือเราเลี้ยงหมาก็เลยต้องทำไอ้รั้วขอบสระเนี่ย
ตะข่ายกั้น
ใช่ใช่ใช่เพื่อที่จะได้เลี้ยงเขาได้พอได้หงมาทีนี้ก็ตามมาด้วยเป็ด ก็เลยเนี่ยแหละก็เลยเยอะแยะไปหมดเลย